รีบเขา
นี่พี่น้องคุณยาย
ขอย้ำแจ่ม นะครับตรงนี้ด้วย
แล้ว
ผู้ปกครองนะครับที่ให้ลูกหลานนะครับมาบวช
มาเบิ่งหมอลำจะมาสอดแจ้งแบตโทรศัพท์เลาก็เบิด จักสิกลับจั่งใดพี่น้อง
นะอยากให้ท่านนะครับได้ช่วยกำกับนะครับนะลูกของท่านด้วยนะครับนะ
กำลังสิกำลังให้ต่อไปหาอั่น เอาสายโทรศัพท์
อยากให้ท่านได้ช่วยกำกับลูกของท่านด้วย
สายชาร์จมาชาร์จแบตให้แล้วก็สิเบิ่งเบอร์โทร
นะเกี่ยวกับการวางตัว
จำเบอร์บ่ได้เลยติหนิยายจำบ่ได้เลย
คันบ่เขียนไว้จำบ่ได้ดอก
บ่บ่ได้เขียนใส่สมุดไว้บ่ได้ติดกระเป๋ามานำเลยติ
บ่
อ๋อ
ก็บ่เคยไปไส
บ่ได้ไปไส
บ่
แล้วยายมากับไผ
มากับ
ขอขอความอนุเคราะห์เก้าอี้นะครับนะสี
พี่กับน้องยังว่าไปเผาผีบ้านหนองมะแดงนี่
อ๋อ
เผาแล้วแล้วก็อัน
ครับสี
หมู่เขากลับบ้านไปอาบน้ำยายบ่ไปยายลงหนี
สีฟ้าฟ้านะครับที่อยู่ด้านนู้นนะครับนะทางด้านศาลาด้านทิศตะวัน
อ๋อ แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งหมอลำนำบ่หว่างแลงนั่น
ที่ยังไม่มี
มา
มาแต่เพิ่นกลับก่อน
สุขนะครับ
กลับก่อนเพิ่นหลุดหลุดมอไซค์มันสอนไปบ่ได้สามคน
นะเดี๋ยวช่วยยกมาด้านนี้หน่อยนะครับนะ เดี๋ยวเรา
อ๋
ไปหอดแถวรถมา
จะ
อ
หับเพิ่นว่า
สับเปลี่ยนนะครับนะกับเก้าอี้เจ้าหน้าที่นะครับนะบูชา
ยังหูบ่มาพ่อเตือ บ่แม่นเขาสิว่าให้อียายอยู่วัด
ผ้าไตรนะครับนะเราจะสับเปลี่ยน
ปัน
เก้าอี้ผู้ที่
เพราะว่าเขาบวชอยู่นี่สองคนผู้หญิงยายว่ายายบ่บวช
ไตร เอาเก้าอี้ที่มีผ้าคลุมนี้
บ่ได้เตรียมหยังหยังมา
อ๋อ
อยู่ในเวรประพิธีทางด้านทิศตะวันตก
เดี๋ยวให้ต่อไปเสียบชาร์จแบตจักหน่อยพอได้เบอร์โทร
เรียนให้ทราบนะครับ พวกเราก็
ได้เบอร์โทร
ใครได้เห็นแล้วนะครับนะก็ขอ
พอได้เบอร์โทรแล้วสิโทรให้
จ้า
ความกรุณา นะครับนะช่วยกันนะครับนะเอาเก้าอี้นะครับที่อยู่ใน
หมอลำยังดีแต่เนาะ เป็นห่วงคน
ก็เป็นห่วงหั้นแห
ศาลา ทิศตะวันตกมาด้วย
ล้วยาย
เจ็ดสิบสองปีแล้วไหนได้
นะศาลา
เจ็ด
เบิ่ง
ที่
สิบสองแล้วติ
เออ
ป๊าด
ได้เบิ่งหมอลำเพชรบ้านแพงแล้วแหละบัดนี้
ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งโดนไป
บ่เคยได้เบิ่งดอก
อ๋อ
ก็ยังว่าเขาเฮ็ดใส่แต่โทรศัพท์ให้ เขาว่านี่นี่นี่
มามาตามหามานะแม่นบ่นี่
มาตามหามานะ
อ๋อ มาหาตาม
มานะอยู่ไสมาหาแม่ใหญ่เนี่ย
มานะได้ถ่ายรูปนำกันแล้ว อยู่หลังร้านติ ยายไปถ่ายหลังร้านติ
เอออันเพิ่นสัมภาษณ์แล้วเพิ่นก็เลยถามเพิ่นใส่เยอะมาหน่ะหน่อยบ่เห็นเห็นน้ำเขา
อ๋อ ก็เลยได้ถ่ายแล้ว
เออได้ทายแล้ว
รู้จักแต่มานะแม่นบ่
ก็เขาบอก
สาวลำดวนรู้จักบ่สาวลำดวนน่ะ
กะลิดา
เอามาเบอร์มา โทรหา เอาโทรโทรอยู่ติ
ไปสาวลำสาวลำดวนมายืนข้างนั่งข้างคุณยายดูเร็วๆให้กำลังใจคุณยายก่อนนี่
แบดเบิดแบดเบิดนั่นขอบ่มีคนมาหับนี่เบ้ากับหมอลำอยู่หวะนี่ นั่งคุยกับหมอลำสามสี่คนนี่เขา
มามาหาบแล้วแน่แล้วถ่าอยู่อยู่นี่โดนแล้วเนี่ยครับนี่
นี่คนนี่วะเขาบอกว่าหมอลำอันนั้นอันนี้
อืม
<laughs> เขาว่าสิลอยมากเขาคือบ่ลอย
เณร คนที่จะบวชเณรนะครับนะตัวใหญ่ๆนะครับนะขอขอแรงหน่อยครับ
ยางมวนเลยวะขอด สด
ที่มาคนขนสามสี่คน
แต่ถ่ายรูปน้ำอยู่วะ
บอกอยู่ว่าอยู่แม่ยาย
นะครับ
รอวะ
ยายบอก
ช่วยขนเก้าอี้นะ
เขารออยู่
บอกเราอยู่ว่าอยู่กับครูไก่ตอนนี้
ครับนะที่
อยู่กับคู่ไก่
ศาลา ทิศตะวันตกนะครับ
เออ
เอามานี่ด้วยนะครับนะเอาเก้าอี้ตัวนั้นมาจะมา
ถ่ายรูปกับคู่ไก่น้ำหวะ
เออที่ส่งให้เบิ่ง
เปลี่ยนนะครับนะให้
เออ
เจ้าหน้าที่บูชาพระไตรนั่งนะครับ
นะ พอมานะ
เราจะยกเก้าอี้ขาวนะครับที่มีผ้าคลุมนะครับ
ไผสิหูแล้ว บ่หูได้ล่ะ
แล้วได้ถ่ายรูปนำแล้ววันหนึ่งอั่นไก่ว่าได้ถ่ายรูปกับมานาแล้วอั่นคือบ่ถ่ายกับมานำนำแหน่ไก่ว่าจั่งซี้เลาก็เลยถ่ายนำไก่ล่ะ
ขอแรงหน่อยครับ
โลปิดเครื่อง
นี่เด้บ่บ่บ่เบิ่งหมอลำตินี่นี่ นี่
มาหับมาหับเอาเลาแหน่เด้อครับเลาอยู่ผู้เดียว
มีแต่หมอลำมาก่อนมาอยู่น้ำแม่นี่
ฮัลโหล โอ้ยอยู่หน้าวัดพี่
นี่ นี่
อยู่หน้าวัด
ฮะ
อยู่ใส่ โอเค
จักผู้ใดแล้วลงกะ
ใช่ใช่อยู่หน้าวัด
บ่ฮู้แล้ว
ใครแน่แล้วล่ะติดต่อได้แล้วติดต่อ
หัวหน้า
ติดต่อได้แล้วเดี๋ยวก็มารับ
ติดต่อแต่คนกรุงเทพว่าคนแถวนี้ติดต่อยาก
บุญพ่วง พ่วงกระเป๋า
คนนี่ว่าเขาว่ามานะมานำมาหยังแล้วบ่ฮู้เนาะ
พ่วงกระตาหมาก อืม
โทรศัพท์กับเขาให้ก็โทรบ่เป็นนี่ให้แต่เขาโทรให้
อยู่หน้า แล้วอยู่หน้าวัดเด้อครับเด้อ
โอ้ยายจันจังไดเขาบวช
อยู่หมองมอเตอร์ไซค์
อยู่หน้าวัดเลย
อาตือว่า
หมองเขาขายมอเตอร์ไซค์
ค่าเที่ยแบตเลาเบิด
สิมาหับก็บ่เห็นโทรมาหำคือสิอยู่นี่นี่หัวน่ะตวน
แม่ก็แม่ก็บอกลูกสาวว่าอยู่หน้าวัด ค่าเที่ยโทรศัพท์แม่เบิดยายเบิดมันสิหากันบ่เห็น
เอออยู่หน้าวัดอยู่หน้าวัด บอกเขามาเบิ่งอันมนต์แคนแก่นคุณหรอเขาบ่มา
บอโอ๊ยแม่เราต้องไปนั่งหมองแก่ๆแล้วมันนั่งมุ้ง
เออนั่งจั่งซี้แหล้วก็สิเห็นอยู่ดอก อย่าไปย่างใกล้ถนนเด้อแม่เด้อ
อัน
แต่เหลือ
มานาอีกที
จูน พี่น้อง อืม
เออนั่นเขาว่าสิมาเล่นปีนี้นะ
เออ
คุณแม่มาสี่
หมอลำหยังดีแท้มาให้
เหลือโตนคุณยายพี่น้อง เลามาเบิ่งจนว่าสอดแจ้งอยู่เลาสิกลับจั่งใดก็เป็นห่วงเลาเนาะ
แต่ว่าเพราะเขายัง
เอาโทรศัพท์ก็โทรบ่เป็น
มีแต่เด็กน้อยเขาสิดังไปดุนอยู่
โอ้สาธุสาธุ
อีดีตัว
ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิไปนอนแล้วเด้แม่
ไม่ใช่นู่นฝากเมื่อน้ำในเด้อนั่นเด้อผู้หนึงน่ะ
เอา
ไปบ่
เอาไปเลี้ยงนะ
เอาเรากลับน้ำเนเอาไปเบิ่งเล่า
บ่มีผู้อยู่นำ
แม่ลองแม่ลองถามเลาเบิ่งว่ารู้จักสาวลำดวนบ่ว่าจั่งซี้
หูจักสาวลำดวนบ่ขอด มึงหูจักสาวลำดวนบ่คู่ไก่ว่า
นี่ดิสาวลำดวนนี่
นี่นะอุ้ยนางอยู่ใกล้กับบ่เว้า
เออ
อี
สาวลำดวนบ่ค่อยสบาย
ยายไอ้ได้เดือนหนึ่งแล้วบ่เห็นมันเป็นหยังดอกมันไอ้คือดอก
นี่ แล้วติดตามเลาติดตามเลาก็รู้จักเบิด
เออ
แม่ก็บอกเลาว่ารู้รู้จักน้องต่อบ่รู้จักต่อน้อยบ่รู้จักท่านยศบ่
หูจักน้องตอบ่แล้วว่าคู่ไก่ กอด มึงหูจักน้องตอบ่คู่ไก่แล้วว่า
กับท่านยศ
หู
เออก็
หูมืด
บอกบอกว่าไปเบิ่งคลิปในช่อง
ไหนอยู่นำกันเบิดเห็นบ่นี่
เออ
คุกไก่เลยเด้อ
อยู่นำกันเบิดเลยนี่
หูเบิดทุกคนเลยเขาว่า ยายตีบ่หูกับยายมีแต่เขาตัวบอกนี่
มาตามหามานะได้ถ่ายรูปกับมานะแล้วดีใจบ่ยาย
เออทายแล้วดีใจ
ดีใจ
เออให้
ผู้ดีผู้หล่อบ่
เขารออยู่เขาหากว่าท่านเป็นบ่าวเนาะ
เออบ่ทันได้เป็นบ่าวก็เด็กน้อยสิบหกสิบเจ็ดปีเนาะ
เออ
อืม
มานั่งนะครับนะเต็นท์ด้าน
โอ้เขาโอนมาให้มานะมึงอย่าโอน
ตะวันตกนะครับ
แลดค่ะ
นั่งเต็นท์ด้านทิศตะวันตกนะครับ
พูนมานะก็มานะ
นี่ดีเขาว่าเขาโอนมาให้มานะ
มานามาแล้วคุณแม่
มานะ
เขาว่า
ขาว
บ่
เออ
ส่วน
โอนกำลังใจมาให้มานะบ่
พี่
จ้า
ครับนะก็
ทีนี้มานะมาแล้วเนี่ยกำลังมาเนี่ยมานะกำลังมาเนี่ย
นี่แม่มานามาแล้วแม่
อันเขาเป็นเอฟซี
ผู้มีเกียรติที่ใส่ชุด
ตีนี่
แมนเป็น
สีขาวนะครับ
เอฟซี
ตี
นะไว้ทุกนะครับนะมา
ลูกสาวยายเป็นเอฟซี
กินเย็น
มานะ
คือมาม่า
ตี
เต็นท์ด้านทิศตะวันออก
บ่มีหยังกินพี่น้องเลย
เขาอยู่แต่กรุงเทพเขาบอกคือ
ต่อจาก
แมน
มาพี่มาพี่
บัดนี้คุณยายอยู่กับบ้านกับไผบัดนี้
อยู่กับลูกชาย
มาม่ามีจำกัด
โอ้
ชายลาเขาเป็นผู้ช่วย
โอ
นี่เขากินอยู่บ้านนี่ยายไม่อยากไปหาคือ
้
ต่อ
อ๋อ
นะ
อัน
อันนี้
เรียนให้ทราบอย่างนี้
กับหลานอีกคนนึง
ยายมาแล้วพุ่นมาแล้วพุ่น
อ๋อ
คุณเดย้ายมาแล้ว
แต่ยังว่ากลางคืนมันแนมบ่เห็นหง
เอาขายพันโลงนะครับ
นี่ดิ
อืม
ล้างหน้าแล้วเป็นยังไงบัดนี้ล้างหน้าแล้วนี่
นี่
ร่างนากะรอคือเก่าแหละคนกะรอ
นี่นี่นี่ยายยายทางนี้มันเป็นคนนั่น
บอ แม่มานะ
คนนี้คนนี้คนนั้นคนนี้
พูดพูดพูดแม่มานะ
นี่
ครับพี่
แล้วหันไปหาคนพุ่น
อันนี้มานี่จ้ะ
ไขมานะบัดนี้
นู่นนู่นครับ
ผู้ใดมานามาหาจำยายได้ไปถ่ายรูปแล้วมันบ่บางแรงอะ
แม่น
อัน
เออ
บางเสาร์นี่แม่นบ่แม่
เราบ่มีรถเมียนี่ก็เลย
เจ้า เอาเมื่อคืนมัน
อืม
เอาขอแรงผู้ชายหน่อยครับนะขอแรง
ไปเบิ่งหน้าห้านไฟมันเหลื่อมปุ่นบ่เห็นหน้าคน
เออ
นะครับมาช่วยปรับโต๊ะตรงนี้หน่อยนะ
ได้ท้ายรวมผมไป
ไป
เอา
ครับ
แล้ว
ก็ว่าถ่ายแล้วซั่น
ประมาณถ้าผู้ใดวังที่หนึ่งสั่น
ขอแรงผู้ชายมาช่วยปรับโต๊ะตรงนี้หน่อยครับ
มากับลูกกับหลานแหละเขาว่ารถมันเต็มเขา
เอาเรียนเชิญได้เลยนะครับด้านนี้นะครับขอแรงหน่อยครับ
มอเตอร์ไซค์ซ้อนไปบ่ได้เขาให้นั่งถ่ายอยู่นี่
เป็นชายจะเอาคุณย้ายกลับคนดี
แบตมันก็เลยเบิด
เออ
เออ
อันซุ่มลูกหลานนี่เพิ่น
บอกย่าบอกย่ามากลับย่ามาอยากกลับ
มีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นต่อให้นี่จังได้เว้ากัน
ผู้ชายนะครับนะขอแรงหน่อยนะครับ
นี่เคเอฟซี ติเขาเอิ้น เค เอฟ ซี
<laughs> เค เอฟ ซี ว่าซั่นพี่น้อง
นี่เด้ลูกสาวยายอยู่กรุงเทพว่าเขาบอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับมาทางนี้เลยนะครับ
เออนี่ว่าก็มาหน้าว่ากอด
สี่คนนะ
เนี่ยก็
คนบ่ทันเต็มบาวเนาะก็รอปานนั้น
คนที่จะบวชนะครับ
เอ
เอ
นะสามสี่คนนะครับ
อ
อ
นะขอคนใหญ่ๆหน่อยเร็ว
คนสิบเจ็ดปีไป
ได้มาตามหาเนาะ
เออย่ามานำถามมานะเด้
เออก็ฮู้แต่มานาแล้วเขาบอกแต่มานาเนาะ
โอเคครับโอเคครับ
อืม
มาช่วยกันปรับตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวว่าเขาว่าสิไปเล่นบ้าน
ยายแล้วเป็น
ครับเพื่อน
ยายเราเนี่ยเป็น เค เอฟ ซี เข้าใจบ่
เป็นที่พี่ผมมันบอก
เออเป็น เค เอฟซี
จ้ามาต่อจ้าตาจุกจ้า
อัน ไม่เห็นจังไหนผู้ใดกดให้แม่เบิง
คนนี้แหละ
กดให้เบิงน้องมานะบ่
คนนี้
จ้า เขาว่าเขาโอนให้กำลังใจมานะนี่ดิเขาเอาอยู่
เออ
อืม
แล้วชื่อชลิดา
ชลิดาแสงนวล
ผมเหมือนคนคิดที่สามแทงคุณ
เออ
อืม
หิวเฮง
จะน้อยเพิ่นก็มารับจะน้อยเพิ่นก็มารับดอกคุณยาย
บอกมาม่าอืดไปแล้ว
อันกลางคืนมันแน่บ่เห็นหน้าหมอลำ
อืม
แม่นครับไฟมันไม่มันเงียบ
เลย จักเอาไฟหยังมาใส่
แต่อยากหัวคุณยายแล้วก็น่ารักเนาะพี่น้องเนาะเป็น เค เอฟ ซี แล้วว่า
เหลื่อมปรับปรับปรับอยู่
อืม
ปรับปรับปรับ
ไฟใกล้ๆแห่งแต่
รอเรือคุณยายฉันเปรียะนะ
อืม คนนี้ตีนี่เขาบอกนี่
เอาซะแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ไกลผู้หยังนี่เขาเอาอยู่แล้วก็ยายบ่ฮู้เนาะ
เพราะหมู่ไก่ก็สิเดินทางกันไปต่อนะครับพี่น้องอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ว่ามันน่ะ
อยู่ไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจที่มาสนับสนุนเพียงกันใดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับส่งคุณยายกลับบ้านขึ้นรถนะครับ
บ่
เดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ไม่ คือกี่เขาจะสู้สองถือ